ท่านผู้ชมคะในยุคที่น้ำมันราคาแพงนะคะหลายหลายคนกำลังคิดว่าอยากจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพราะว่าต้นทุนค่าไฟในการขับรถเนี่ยกิโลเมตรหนึ่งแค่หกสิบสตางค์เท่านั้นแต่ก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าขับขับไปเนี่ยรถยนต์แบตเตอรี่หมดทำอย่างไรจะไปเสียบชาร์จไฟที่ไหนนะคะการวางโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ทั้งประเทศเนี่ยในมุมมองของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นอย่างไรมาหาคำตอบกับผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่านผู้ว่าสุภชัยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะ พี อี เอ มีการวางโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของสถานีชาร์จทั่วประเทศอย่างไรบ้างคะ
เมื่อนโยบายของภาครัฐเนี่ยต้องการให้สนับสนุนให้เกิดการใช้รถ อี วี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยก็ได้เริ่มที่จะติดตั้งสถานีชาร์จช่วงระยะแรกเราร่วมกับสถานีน้ำมันของบางจากนะฮะ
ค่ะ
ภายใต้แพลตฟอร์ม พี เอ Volta
แสดงว่าปั๊มบางจากบนถนนเส้นหลักเนี่ยก็คือจะมี พี เอ Volta ไปให้บริการอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ณปัจจุบันนี้มีมากน้อยแค่ไหนคะ
เมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ติดตั้งสถานี อี วี เนี่ยไปแล้ว เจ็ดสิบสาม สถานี
แล้วปี หกห้าหกหก อะคะจะขยายยังไง
มีแผนที่จะติดตั้งเพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบ สถานี เฟสที่สอง ระยะแรกเนี่ยนะเราจะติดตั้งขนาดเท่าๆกับเฟสแรกของเราในระยะที่สองเราติดตั้งขนาดที่ใหญ่ขึ้นช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
สรุปว่า พี เอ ก็จะวางโครงสร้างพื้นฐานสถานีอัดประจุไฟฟ้าเพื่อที่จะรองรับการใช้รถยนต์ไฟฟ้า
ครับผมเหนือใต้ออกตกทุกระยะเส้นทางหลักทุกร้อยกิโลเมตรจะมีสถานีของ พี เอ Volta อยู่นะครับ
แต่ถ้าเวลาไปพักตามโรงแรมรีสอร์ทอย่างนี้ล่ะคะการชาร์จไฟฟ้าเนี่ย พี เอ รองรับยังไงคะ
โรงแรมรีสอร์ทแม้กระทั่งสถานปฏิบัติธรรมเรามีตัว product ตัวหนึ่งเรียกว่าปูป้าปลั๊กนะฮะ
ค่ะ
เป็นปลั๊กไฟฟ้าที่ไม่เป็นปลั๊กธรรมดาปลั๊กสำหรับธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้านั่นคือถ้าเสียบชาร์จปั๊บเนี่ยสามารถที่จะคิดเงินในการชาร์จได้
เจ้าหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าตาแบบนี้ฮะดำๆอย่างนี้ฮะขนาด สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จถ้าเป็นคันเล็กๆประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง พี เอ Volta แพลตฟอร์มใช้ร่วมกับสถานีชาร์จ อี วี เนี่ยสามารถมองเห็นพันชุดนี้ได้ว่ามีอยู่ที่ไหนบ้าง
หมายถึงว่าถ้าเราโหลดแอปพลิเคชัน พี อี เอ Volta Platform เนี่ยเราเข้าไปปุ๊บเราสามารถจะเห็นได้ว่าเจ้า พี อี เอ Volta เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนบ้างในประเทศไทยแล้วเราจะเห็นเจ้าปูป้าปักด้วย
ครับผม
ว่าอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับผม
อ๋อเพื่อให้ค้นหาเจอว่าเราจะไปชาร์จไฟได้ที่ไหน
ครับ
คือเจ้าเครื่องปูป้าปักเนี่ยสามารถที่จะคิดค่าไฟ คิดค่าให้บริการแล้วก็จ่ายไฟด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ครับผม
แล้วผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยที่ชาร์จไฟที่บ้านเนี่ยเขาจะใช้อย่างไรให้ปลอดภัย เพราะว่าบางคนแบบจะไปเสียบปลั๊กกับปลั๊กเลยก็ไม่มั่นใจว่ามันจะปลอดภัยไหม
ต้องดูขนาดกิโลวัตต์ของรถคันนั้นๆว่ามีขนาดกี่กิโลวัตต์ดูที่เวลาเสียบเสียบที่ปลั๊กใช่ไหมฮะปลั๊กนี่ก็จุดจุดหนึ่งเนี่ยใช้ไฟไม่เกินประมาณสามสิบแอมป์ดังนั้นการเดินสายไฟฟ้าที่จุดจุดนั้นเนี่ยบางทีไปเกาะกับแอร์บ้างเกาะกับเครื่องกาน้ำร้อนแล้วบ้างดังนั้นการที่จะไปเสียบกับจุดนั้นอีกเนี่ยต้องดูว่าเกินพิกัดของเบรกเกอร์ต้นทางอาจจะตัดทำให้การชาร์จไม่ต่อเนื่องนะครับ
แล้วทำยังไงดีคะ
ในกรณีดังกล่าวเนี่ยก็สามารถที่จะแยกวงจรเพื่อติดตั้งจุดสำหรับชาร์จไฟต่างหากเนี่ยแยกออกมาจากสายเดิมเลยนะฮะหรือขอมิเตอร์ลูกที่สองจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคถ้าหากต้องการกระแสสูงๆเนี่ยก็สามารถที่จะเสียบชาร์จกับวงจรนั้นๆต่างหากเลยก็ได้ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้สร้างทางเลือกให้กับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ แล้วค่าไฟในการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยทำยังไงให้ประหยัดได้ เราใช้ระบบ ที โอ ยู หรือ Time of Use ได้ไหมคะ กลางคืนจะได้ถูกๆ
ได้ครับมันมีสองประเด็นด้วยกันการใช้ไฟที่แบบถูกลักษณะดังกล่าวนี่ก็คือว่าโดยใช้มิเตอร์ ที โอ ยู ถ้าช่วงที่ค่าไฟแพงเนี่ยเราก็หนีหนีมาชาร์จในช่วงของค่าไฟถูกซะก็คือช่วงกลางคืนนั่นเองหรืออาจจะใช้ในลักษณะของเรียกว่าอัตราค่าไฟ low priority เนี่ยไฟฟ้านี่สามารถที่สั่งตัดสั่งจ่ายของสถานีชาร์จหรือจุดชาร์จของแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนได้นั่นก็คืออัตราค่าไฟในส่วนของคำว่า low priority ครับ
ค่ะก็คือจะหน่วยละ สองบาทหกสิบสตางค์นั่นเองนะคะทำให้ต้นทุนการขับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกิโลเมตรละแค่หกสิบสตางค์นะคะผู้ว่าคะถ้าเราใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันเยอะๆทั้งประเทศเนี่ยมีคนตั้งคำถามนะแล้วไฟฟ้าจะพอเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรารู้ว่าบริเวณจุดไหนใช้ไฟมากน้อยแค่ไหนเรามีการมอนิเตอร์หรือเฝ้ามองนะครับว่าหรือ feeder ไหนที่ใช้ไฟมากขึ้นครับเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการ
เพิ่มขึ้น
load เพื่อไม่ให้ระบบจำหน่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยตกหรือดับถ้าหากการใช้ไฟในเฟสใดเฟสหนึ่งหนักเกินไปเราก็สามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้ครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะฟังชัดๆนะคะจากผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะในการรองรับการเกิดขึ้นของยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ